สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ ก็มา อยู่ที่งานแม่บ้านมหาดไทยนะคะ ช่วงบ่ายก็จะเป็นการ ประกวดลายผ้าพระราชทานลายใหม่นะคะ ชื่อผ้าลายสิริราช พัตราภรณ์นะคะ
ค่ะทุกคนเป็นการประกวดลายผ้าไหมนะคะ
ก็ ลายนี้ ได้พระราชทาน
นะคะ
ให้กับ ทุกจังหวัด ทั่วประเทศนะคะ โดยให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ทั่วประเทศ นำมาเป็นลายผ้าเพื่อสืบสานภูมิปัญญาไทย ยกระดับงาน หัตถศิลป์สู่มาตรฐานสากล นะคะ ก็วันนี้จัดประกวดขึ้นที่ โรงแรมทองทารินนะคะ ในงานแม่บ้านมหาดไทยนะคะ ตอนนี้กำลังประกวดลายผ้าอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวแอดมินจะ เก็บบรรยากาศลายผ้าให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน การประกวดลายผ้าในวันนี้ลายผ้า สิริราชพัตราภรณ์ ก็ นำมาประกวดทั้งหมด 300 กว่าชิ้นนะคะทุกคน แต่แอดมินจะทำให้ดู 2 วิดีโอนะคะ ให้ดูบรรยากาศผ้าไหม ทุกลายที่นำมาประกวดสวยงามมากนะคะ แต่ว่าผืนไหนจะได้เข้าไป ในรอบ ไปประกวด ต่อๆหรือเปล่าก็มาชมกันนะคะ ก็จะมามีอาจารย์ มาจาก กรุงเทพมหานครนะคะผ้าทุกพื้นจะนำไปประกวดอีกครั้ง ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
แต่ว่าตรงกลางมันมี
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานกันเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
อ๋อมันเป็นข้อข้อเลยแต่ว่าหัวหน้า มันเป็นแบบมันเป็นข้อข้อมันเหลื่อมมันไม่เท่ากันมันไม่เสมอกัน ผมว่าไม่ใช่ ไม่อาจารย์เต้ยแต่ลายมันไม่ได้ต่อกันนะมันดูแล้วมันคือความผิดพลาดอ่ะ ผมว่า ไม่ ท่านนายกคือลายมันไม่ต่อกันมันก็ ใช่ใช่มันเหลื่อมกันอ่ะ
ไอ้ที่มันไม่ต่อ เราสังเกตช่องไฟที่มันเท่ากันหมดมันไม่ต่อเท่ากัน มันก็อาจจะเป็นที่
เป็นกำลัง
ผมก็เลยมองว่า แต่ตรงนี้มันผิดแต่ตรงนี้มันถูก
ผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ เป็นการออกแบบโดย พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน ราชกัญญานะคะ ก็ทรงออกแบบลายผ้า ใหม่ประจำปี 2568 นะคะ มอบให้กับทุกๆจังหวัดนะคะ เพื่อนำมา ยกระดับงานหัตถกรรม สู่มาตรฐานสากลนะคะ ก็เป็นการออกแบบของ พระองค์หญิงนะคะ
เอาเถิบมาหน่อยลูกเถิบมาหน่อย
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์นะคะ
เถิบมานิดนึง
เดี๋ยวไปชมจนจบรายการกันเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
อันนี้ของบ้านโนนเจริญแน่นอนเลย โนนฮะโนนสบาย สุขสบายสุขบ้านโนนเจริญสุขสบายอ่ะ พวกนี้ลาวทอ ไม่ใช่เขมรทอ
เขาเขมร
ลาวคนลาวของตำบลกระทิง
ให้ไปในฐานะใหม่บ้านนะ
ไปบ้าน
ครับ
แล้วยังไง
ให้ไปในฐานะใหม่บ้าน
ไปบ้านแต่ยังอื่นยัง
อย่างอื่นเขาค่อยไปสู้กัน
โอเคเอาไป ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
สามตะกอสาม
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวลูก
แต่นี้ลายมัน สอง แบบนี้
ได้
กรรมการ
ดอกพุตานแล้วก็เอส
กลาง
แล้วก็อุบะได้อะสามลายได้
ได้
แต่ว่ามันแบบ เขาส่งประเภทไหนคะที่รัก
สามตะกออยู่
สามตะกอเอ สีโคอะไร เอาไปต่อเหรอ
ต่อ
สีธรรมชาติไหม จานดูหน่อยสีธรรมชาติป่ะธรรมชาตินะ เอาดูหน่อยให้จานดูหน่อยสีมันเข้ม ไม่ใช่คลั่งหรอกมันต้องใช้ไอ้อะไรฝางกับด้วยอะไรด้วยนะ
ไม่ใช่สบู่แดงหรอก ดูส้มลี ฟางกับเหลือง
ได้อะ
ฟางกับกบหรือฟางกับเก๋ ไม่เป็นไร นั่งไปถึงขอนแก่นค่อยลงรถ
ไม่รู้เด้อไม่รู้อ่ะถ้าเป็นสุรินทร์ถ้าอาจารย์โจบอกนะเราจะบอกว่าอาจารย์นุวัฒน์ช่วยเลือกนะ ถ้าอาจารย์ถ้าคุณโจบอกว่าชุดนี้เลือกเถอะ
สวยมากเลยค่ะผืนนี้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ยิ่งมองไกลๆยิ่งสวยผืนนี้ เสมอด้วย
ถูกต้องครับ
ตัวเอก็สวยด้วย
อย่าถามว่าสวยไม่สวยนะ
สวยไหม
ถูกต้องครับ
ไปต่อ โอ้ แต่ทำไมเขาทอไอ้ลายพริกไทยแล้วบาง
อันนี้สามตะกอ
ไม่มีอุบะ ลายบาติกได้ไหมอาจารย์
บาติกมันต้องถ้าบาติกมันต้องมีม้ามีพุตานที่เป็นช่อนะ
โอ้
อันเนี้ยตัวเอสน่ะอยู่ในช่อพุตาน
อืม เอ๊ะหรือเลขแปดคะอาจารย์
ไม่เอสเขา
หันซ้ายหันขวา
โอ้
มันกลับลาย
คือมันไม่ได้ไล่มันจะออกมาแบบนี้
อ๋อจ้า
ครับมันก็ถูก แล้วเฟื่องอุบาทยังไง
ไม่มีจ้า เฟื่องบาง
ถ้าจะเอามันขาดไปตัวเดียวคืออุบาท แต่ทีนี้พุตานเอาของบาติกมาแต่ว่ามันก็เป็นตัวเอสอยู่ในนั้นซึ่งมันไม่เป็นดอกว่าไหมมันเห็นเป็นรูปช่อจริง มีที่ถูกพุทธานอยู่ข้างล่างกับเอสอันนั้นได้แต่อุบะไม่มี
กลับบ้านได้
ถ้าเขาไม่เติมอุบะเขามีม้าก็จะได้ไปเพราะม้าในลายบาติกก็จะได้
กลับบ้าน
อันนี้ครบ ที่เป็นรูปหัวใจ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวผมคุ้มกันเลย เดี๋ยวคุ้มกันให้
ราชวัฒน์
เอาราชวัฒน์
แต่ที่ดูด้วยการสูตรธรรมชาติสีเคมีเดี๋ยวมันหลุดไปนะ
จางมาก เอสกับวาจางข้างล่าง
เราพี่เต้
เอสมันจาง เราต้อง
มีอยู่
อ๋อนี่สีเหลืองนี่ เอสจาง
ผ้าไหมลาย สิริราชพัตตาภรณ์ จะประกอบด้วยอุบะนะคะ และก็ ตัวเอส ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระองค์หญิงนะคะ มีรายละเอียดมากมายในผ้าลายนี้นะคะทุกคนสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคำบรรยายจากคณะกรรมการนะคะ ก็บรรยายลาย ให้กับ ทุกท่านได้ชมกันนะคะ
เอสอะเอสใช่เหรือเอสข้างบนอาจารย์เอสข้างบน
แต่มันมีตัวที่ถูกข้างล่าง
ถูกข้างล่างไหมข้างบนทำไมตัวไม่ถูก
ข้างบนเป็น S เดิมแต่มันมี S68 อยู่ข้างล่าง
ดูโอเค เอ
S68 เพราะ S68 ถ้าตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะเป็นรูปหัวใจซ้อน
เป็นหัวใจ infinity
ข้างใน S68 มันจะมีหัวใจซ้อน
ต้องดูว่าเคมี
มันเลขสอง อันนี้น่าสนใจสุด ไม่แต่ว่า S มันเป็นเลขเหมือนจะเป็นเลขสอง
S มันเป็นเลขสอง
มันแบบมันไม่เกิน
มันผิดหน้าไหม
เอามาหันหลังให้หน่อยหันหลังให้หน่อยลูกหันหลังหันหลังหันหลังกลับด้านหน่อย เข้าใจแต่ว่าอยากดูเฉยๆว่ามันเป็นแล้ว อาจารย์ให้มันไปเที่ยวได้ไหม
แบบหลุดๆไปหน่อย เพราะว่าสีสวย
ช่วยรักษาชีวิตผมนะ
ไม่สีมันคือสีมันสวยเอาดูให้อาจารย์ดูสีธรรมชาติไหมไอของสมใจเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วเก้ามงคลของเขาโอเคแล้ว แต่เราอยากแบบลืมๆให้เอาไปเที่ยวหน่อย
สีหลากหลายเลยนะ บน ไม่
เอ๊ะ
ก็รอด
ได้ไหม
แต่ว่า
แล้ว
ถ้าครามหนัก
หัวแตกมันมีลาย
ครามนี่มัน ก็
ไม่ได้
ครับ
โอเคไปเที่ยวก่อน
ครับไปเที่ยวได้
ไปเที่ยวได้
หน้าตาดี
หน้าตาดี
หน้าตามันดีมันสวยแต่ว่ามันยังไม่ถูก
หน้าตา
ไม่ผิด
ไม่ถูก
แต่ผมไม่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งคือครามนะ
โอ้ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะไม่เหมือนหนูเลยหนูว่า
ครับ ถ้าให้ตอบตรงที่สุดคือผมไม่เชื่อเรื่องสีคราม
โอ้อันเนี้ย
แต่ไม่เป็นไรไปลงที่ขอนแก่นก็ได้ไม่ต้อง
เอาไปก่อนไปก่อน
โอเค
เดี๋ยวเออ
ครับ อันนี้ถูกได้ครับ
โอเคไป นี่ขอยปลามั้งนี่ ไม่ใช่หรอของเผาอ่ะ อันนี้ก็สวยนี่คิวคิว คิว สีอะไรคิวเนี่ยจากสีอะไรคะอาจารย์
อุ้ยเอสหัวแตก
สวยนะ
สวยนะ
ไออุบะเขาบางไปนิดนึงนะ ไออะไร
จะ
นี่อุบะบางไปนิดนึง
อาจจะ
อ๋ออันนี้
ใช่อุบะข้างล่าง เอออุบะ
เออ มันเหมือนใบร่วง
มัน ริ้ว
มันเหมือนเหลือแต่ก้านและใบร่วง
มันบางไปนิดนึง
ใช่ไหม มันเหมือนรูดใบออก
มันก็ร่วงตามกัน
บอกให้นะ
เหลือแต่ก้าน
ใบมันร่วงตอนมันโดนระเบิด
มันร้อยอุบะ ช่อง
ใช่อ่ะโอเคอ่ะมีคำตอบแล้วไปเที่ยว
อ๋อ
เออตะกี้เขาพูดอ่ะโดนระเบิดนะคะฟังจำไม่ได้อาจารย์นะ
อันนี้ก็ให้กำลังใจพนมดงรักเลย
ไม่ใช่ เอสแตกอยู่เอสหัวแตกอยู่แต่ริ้วนี่ริ้วปากก็สวยนะ เออเหมือนเชิญต้นแสงพุตานพุตานเล็กๆพุตานอยู่ตรงกลาง ได้ไหม เดินใกล้ๆเลยลูกใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
ดอกมันไม่ เออ เราก็มองเห็นเป็นพุทธานแล้วกัน
ไปเที่ยวไหมฮะ
ค่ะนะคะตอนนี้ก็ประกวดลายผ้าไหม ชื่อลายอะไรนะคะ
ทำ
คุณน้า
ไม่รู้เลยครับ
ลายมาใหม่ลายของ ค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บเรื่อยๆนะทุกคน ลายผ้าไหมนะคะ
ให้ไป
สวยงามมากเลยนะคะ
เดี๋ยวบอกสุรินทร์ไม่ได้เมื่อวานสุรินทร์พามาบนตั้งสามรอบ
<laughs> ทำไมคิดถึงโรงแรมโอ้ยตายแล้ว ดึงถึงเลยที่มันเปื้อนอ่ะทำไมของข้างบนเปื้อนอ่ะ ตอนรอยพับอ่ะมันรอยพับมันเหมือนเปื้อนอ่ะ
ไม่แสงตกกระทบไหม
ตรงมา ตรงมา
เอามาดูที่เอาไว้ใกล้ๆเลย
ตรงม้วนตรงม้วนหัวม้วน
นี่ตรงนี้หัวบนหัวเนี่ยนี่ม้วนหัวนี่
นี่ตรงนี้
ขี้เรไปแล้วขี้เรไปแล้วนี่
อันนั้นพับเลย
ไม่ใช่เอมันขี้เร
ย้อมสีมันอันนั้นกันอ่ะ
มันลึกเหรอ
เออ
ขออนุญาตไม่ให้ไปเนาะ
ไม่ค่ะ
หัวแตกอยู่ข้างล่าง
บางทีถ้าว่าบางทีถ้าอะไรผ่านเยอะโดยที่ไม่ไปเนี่ยปีหน้าเขาจะไม่ประณีต อันนี้ไม่ได้หรอก
อันนี้
ผิด ผิด
อันนี้ผิด
ผิด
ที่จริงเขาทอผิดไม่ทันถ้าเหยียบอีกอย่างหนึ่งแล้วให้มันกลับลาย ให้ลายตัวที่ถูก
เดี๋ยวแอดมินจะเก็บบรรยากาศให้ชมเรื่อยๆนะคะ
ลาย
แบบผ้าไหมนะคะทุกคน
ลายมืด
ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะ เพื่อนๆเข้ามาอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆกันเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ